สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมอาจารย์น้อมครับ วันนี้ ก็จะนำเสนอเรื่อง การขึ้นการตก และก็ ทิศทางการเคลื่อนที่ปรากฏ ของดวงอาทิตย์ในท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า จะเน้นท้องฟ้าที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือและที่ขั้วโลกเหนือ นะครับสำหรับสร้างเสริมความเข้าใจ จากเฟสตอนที่แล้วนะครับทั้งนี้เพราะว่า ท้องฟ้าใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรนั้นเราจะคุ้นเคยเพราะเป็นท้องฟ้าที่บ้านเราที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก เมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะการเดินทางที่เปลี่ยน ละติจูดไปบ่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยจองฟ้าเซนิต ที่อยู่เหนือศีรษะเราขึ้นไปก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นะและทำให้เราเห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเปลี่ยนตำแหน่งไปด้วย ดังเช่นเห็นดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันเฉียงขึ้นเฉียงมากขึ้นหรือเฉียงน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นแล้วแต่ว่าเราเดินทาง ขึ้นไปทางเหนือหรือลงไปทางใต้นะครับ นั้นใน ชุดนี้นะครับก็จะเริ่มต้นพา ท่านทั้งหลายไปเที่ยวยังตำบลหรือเมืองต่างๆที่อยู่ในละติจูดสูงนะครับตำบลแรกที่จะพาไปก็คือ ตำบลนั้นเรียกกันว่า จอกม็อกแอร์พอร์ตนะฮะอยู่ที่ละติจูด อยู่ที่เส้นขนานที่ละติจูด 66 องศา 30 ลิบดาเหนืออยู่ในประเทศสวีเดน นะครับ ก็จะเห็นว่า เส้นทางการเดิน ของดวงอาทิตย์ปรากฏนั้นนะครับเราก็จะเริ่มต้นในวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่ศูนย์สูตรก่อนนะครับคือเส้นที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ นะฮะ จะเห็นว่าค่อนข้างเฉียงมากนะฮะตอนเที่ยงวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่สูงจาก ระนาบขอบฟ้าเพียง 23 องศา 30 ลิบดาเท่านั้นนะครับแล้วก็ในวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่ ละติจูด 23 องศา 30 ลิบดาใต้เนี่ยดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันของเมือง จกมกนะขอเรียกชื่อง่ายๆอย่างนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ขอบฟ้าพอดีนะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ณสนามบิน เมืองจกมกประเทศสวีเดนเนี่ยนะฮะก็จะเห็นดวงอาทิตย์เพียงแวบเดียวนะแล้วดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปนะฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เมืองจกมกนะครับซึ่งท่านก็สามารถ ดูได้จากภาพประกอบ นะภาพนี้ซึ่งภาพนี้เป็นภาพดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะไม่ใช่กำลังจะขึ้นนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์ตก ลงมาเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ลับขอบฟ้าด้านใต้นะแล้วก็มาขึ้นทางด้านขวามือนะครับเวลาที่ใช้ตรงนี้ก็ประมาณสัก 3-4 นาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นในท้องฟ้าที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเนี่ย วันที่ยาวก็จะยาวมากนะฮะวันที่สั้นก็จะสั้นมากนะดวงอาทิตย์ที่ปรากฏบางทีลับขอบฟ้าไปเป็นระยะเวลาสั้นๆหรือปรากฏให้เราเห็นเป็นระยะเป็นเวลาสั้นๆนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราควรทำความเข้าใจนะครับสำหรับเมืองต่อไปนะครับก็คือ ชื่อว่า Resolute Bay Airport นะฮะก็คือที่สนามบินเมือง Resolute นะครับซึ่งอยู่บนเกาะคอร์นวอลลิสนะครับของประเทศแคนาดานะฮะอยู่ที่ละติจูด 74 องศา 43 ลิบดาเหนือนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเมืองจกมกที่ผ่านมาแต่ว่า อาการเอียงของ ทางเดินของดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีมากกว่าใกล้ระนาบขอบฟ้ามากกว่านะครับก็จะเห็นว่าในวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่ขั้วโลกนั้น ดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันเนี่ยนะขอโทษทีเมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรนั้น ตำแหน่งดวงอาทิตย์ในท้องฟ้าตอนเที่ยงวันเนี่ยนะครับจะอยู่สูงจากระนาบขอบฟ้าเพียง 15 องศา 19 ลิบดาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่ เส้นขนานที่ละติจูด 23 องศา 30 ลิบดาใต้เนี่ยคนที่อยู่ที่เมืองเรโซลูตนี่ก็จะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นั่นหมายความว่าแม้จะเป็นเที่ยงวันแต่ก็มืดเป็นกลางคืนดวงอาทิตย์อยู่ใต้ขอบฟ้าลงไปประมาณ8องศานะครับ8องศา นะครับ8องศา13ลิบดานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าปรากฏการณ์เช่นนี้เนี่ยในบ้านเราจะไม่มีแน่นอนนะครับดวงอาทิตย์ที่จะไม่ปรากฏเลยหรือว่าปรากฏเป็นระยะเวลาสั้นไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยไม่มีนะถ้าเราต้องการ ดูปรากฏการณ์ประเภทเช่นนี้ก็ต้องเดินทางใกล้ขั้วโลกเข้าไปนะครับจะเป็นขั้วโลกเหนือก็ได้ขั้วโลกใต้ก็ได้นะครับสำหรับจุดสุดท้ายท้องฟ้าจุดสุดท้ายขอประทานโทษครับดูภาพก่อนนะครับอันนี้เป็นภาพที่ถ่ายต่อเนื่องนะครับของดวงอาทิตย์ กำลังจะตกนะกำลังจะตกแล้วก็กำลังจะขึ้นในเวลาพร้อมๆกันนะครับ เป็นการถ่ายภาพต่อเนื่องที่ลงอยู่บนฟิล์มแผ่นเดียวกันนะครับตำแหน่งที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็แปลว่าดวงอาทิตย์ ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็คือเวลา เที่ยงคืนนะเวลาเที่ยงคืนแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเวลาของวันใหม่ดวงอาทิตย์ก็จะค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็เคลื่อนที่โค้งเอียงขึ้นไปในท้องฟ้าแล้วก็กลับมาที่เดิมวนกันเช่นนี้นะครับเพราะนั้นปรากฏการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นได้เฉพาะ บริเวณหรือว่าตำบลต่างๆที่อยู่เหนือ ละติจูดเส้นขนานที่ละติจูด 66 องศา 30 ลิบดาขึ้นไปหรืออยู่ใต้ ละติจูดเส้นขนานที่ละติจูด 66 องศา 30 ลิบดาใต้ลงไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะภาพต่อไปก็มีลักษณะอย่างเดียวกันนะก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์ก็กำลัง เคลื่อนตัวเข้าไปสู่ตำแหน่งที่เป็นเที่ยงคืนนะเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุด และหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะปรากฏการณ์ถ้าเราถ่ายรูปดวงอาทิตย์เช่นนี้ทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงหรือทุกครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มีอาการเอียงเช่นนี้ก็แสดงว่าตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ใช่ขั้วโลก เพราะถ้าขั้วโลกแล้วปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์จะไม่เป็นเช่นนี้นะฮะจะเป็นไปดังรูปที่ทำให้เห็นตรงนี้นะครับก็คือ จะเห็นว่ามี ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับถ้าเป็นที่ขั้วโลกเหนือนะครับ วันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่ศูนย์สูตรเนี่ย ดวงอาทิตย์จะปรากฏที่ระนาบขอบฟ้าพอดีนะระนาบขอบฟ้าพอดี นะครับซึ่ง ก็จะไม่เคลื่อนตัวสูงขึ้นหรือต่ำลงไปกว่านี้นะครับแล้วก็ในวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่เส้นขนานที่ละติจูด 23 องศา 30 ลิบดาเหนือก็จะเห็น ดวงอาทิตย์นะภาพดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับอยู่สูงขึ้นไปเป็นมุม 23 องศา 30 ลิบดาเช่นเดียวกันนะเป็นวงกลมล้อมรอบเซนิตนะล้อมรอบเซนิตหรือจุดจอมฟ้านะในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นวันที่20วันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่เส้นขนานที่ 23 องศา 30 ลิบดาใต้นะครับดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันก็จะอยู่ใต้ ระนาบขอบฟ้าลงไป 23 องศา 30 ลิบดาเช่นเดียวกันนะนั่นแปลว่าที่ขั้วโลกเนี่ยถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะกลางวัน6 เดือนนะเป็นช่วงกลางคืนก็กลางคืน 6 เดือนนะครับอย่างนี้นะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ ที่เราซึ่งอยู่ในเขตร้อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะแต่เป็นปรากฏการณ์ปกติธรรมดาของขั้วโลกทั้งเหนือและใต้นะครับซึ่งกลางวันใน ที่ขั้วโลกเหนือ จะเกิดขึ้นตรงกันข้ามกับ ขั้วโลกใต้นะฮะในขณะที่ขั้วโลกเหนือเป็นกลางวันขั้วโลกใต้ก็จะเป็นกลางคืน นะฮะตรงกันข้ามถ้าขั้วโลกเหนือเป็นกลางคืนขั้วโลกใต้ก็จะเป็นกลางวันนะฮะแล้วทางเดินของดวงอาทิตย์ก็จะประมาณอย่างเดียวกันนะครับ ภาพประกอบต่อไปนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพที่มีนักท่องเที่ยวไป อยู่ที่ขั้วโลกเหนือนะครับเป็นแผ่นน้ำแข็งแล้วก็มีการกำหนดจุด ขั้วโลกเหนือเอาไว้นะฮะแล้วนักท่องเที่ยวก็ไปยืนบนแผ่นน้ำแข็งล้อมรอบ ขั้วโลกเหนือนั้นนะฮะ ภาพนี้สรุปได้ว่า นักท่องเที่ยวเหล่านี้ยังเดินทางไม่ถึงขั้วโลกนะครับก็ยังอยู่อีกนิดหน่อยถ้าเดินเข้าไปถึง เครื่องหมายที่ปักไว้ก็จะแปลว่าถึงขั้วโลกเหนือนะครับส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะแต่ว่าเป็นเพียงแค่เครื่องหมายที่ปักไว้แต่ไม่มี คนไม่มีนักท่องเที่ยวปรากฏนะฮะแล้วก็มีวงกลมที่เขียนไว้ล้อมรอบ เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าถ้าเราไปอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ จะไม่มีทิศตะวันตก ไม่มีทิศตะวันออก มีแต่เหนือกับใต้นะครับหันไปทางไหนก็เป็นทิศใต้ทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกันถ้าเราไปอยู่ที่ขั้วโลกใต้ ก็ไม่มีทิศตะวันตกตะวันออก จะมีแต่ทิศเหนือเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถ้าเราไปอยู่ที่ขั้วโลกก็จะทำให้สับสนเรื่องทิศ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมีเครื่องมือหรือต้องเรียนรู้เข้าใจการหาพิกัดด้วยดวงดาวนะการหาตำแหน่งต่างๆ ด้วยดวงดาว ซึ่งก็จะช่วยให้เรา กำหนดทิศทางในการเดินทางต่อไปได้นะครับสำหรับภาพต่อไปนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพ ดวงอาทิตย์ที่ขึ้น เหนือ พื้นที่ในเขตแอนตาร์กติกนะครับใต้ดวงจันทร์นะครับใต้ดวงจันทร์ที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับเป็นพระจันทร์เสี้ยว นะครับก็เป็นวันที่เป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับเป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับซึ่งหลังจากนี้ดวงอาทิตย์ก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามเวลาที่โลกหมุนรอบตัวเองแล้วโคจร รอบดวงอาทิตย์นะครับ